ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ ก็วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ นี่ นี่ เออ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมนะ ก็วันนี้นะคะ โค้ชพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่นี่เลยค่ะ ห้างแจ๊สเออร์เบิลนะคะ อยู่ที่ศรีนครินทร์นั่นเองนะ อ่า นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ โค้ชจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาฟังโค้ชเลยนะ เดี๋ยวขอโค้ชแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ชื่อโค้ชสิตานะคะ อ่า เป็นใครคะ เป็นใครคะ โค้ชสิตาเป็นใครคะ โค้ชสิตานะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ น้ำหอม Stone Perfume นะคะ น้ำหอมพลังงานหินนะคะ แล้วก็เปิดเพจนะคะ แบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับคนด้วยในเพจนี้เลย เสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุกนะคะ by โค้ชสิตานะ Well and Happy Master นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ บางคนนะคะค้นหามาทั้งชีวิตนะคะ ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเพจนี้นะคะ ช่วยคุณได้นะคะ บางคนนะประสบความสำเร็จแต่ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะทำไงนะคะ ติดตามเพจนี้ไว้นะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกพวกคุณทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับที่โค้ชทำแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จที่สำคัญคือมีความสุขมากๆเลยด้วยนะคะ อ่านะ อืม ได้ยินเสียงโค้ชกันชัดใช่ไหมคะ ชัดไหมคะ อ่ารอเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะ สำหรับวันนี้นะคะ เทคนิคที่โค้ชจะมาแบ่งปันเนี่ย เป็นเทคนิคที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกฎนะ กฎก็คือกฎนะคะ บางคนไม่รู้นะคะ ก็ยังคงใช้ชีวิตเขาเรียกว่าไปเรื่อยๆนะ ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่เขาเรียกว่าให้โชคชะตามากำหนดชีวิตของเรานะ โดยที่เราไม่เลือกที่จะกำหนดนะ โชคชะตาชีวิตของเราเอง ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ไหม อันนี้โค้ชบอกเลยว่าได้นะคะ ถ้าคุณรู้กฎข้อนี้นะคะ ซึ่งกฎข้อนี้นะคะ เราเรียกมันว่ากฎของแรงดึงดูดนะคะ อ่า กฎของแรงดึงดูดนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณกระโดดตึกลงมานะคะ ตึกสามชั้นลงมาคุณต้องร่วงอย่างแน่นอน อันนี้คาดเดาได้แน่นอนนะคะ อ่า คงไม่กระโดดลงมาแล้วลอยขึ้นใช่ไหมคะ นี่ก็คือกฎของแรงดึงดูดเหมือนกันนะคะ กฎของแรงโน้มถ่วงนะคะ มันก็ดึงดูดนะ กฎของแรงดึงดูดเนี่ยเป็นกฎของธรรมชาติค่ะ ที่คุณ มองไม่เห็นค่ะ แต่มันมีอยู่จริงนะคะ เชกเช่นเดียวกับคลื่นสัญญาณมือถือที่คุณมองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่วันนี้เราก็ไลฟ์สดดูกันอยู่นี่ไงคะ นี่แหละค่ะ คือคลื่นสัญญาณนะคะ หรือกฎของแรงดึงดูดเปรียบเหมือนกับสัญญาณ ไวไฟ นะคะ ที่คุณมองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดปุ๊บมันติดปั๊บมันรวดเร็วปุ๊บเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะเทคนิคความสำเร็จแบบง่ายดายนะคะ โดยการใช้กฎของแรงดึงดูดนี้นะคะ โค้ชนะคะ เอ่อ ศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎของ เขาเรียกอะไรไปเรียนรู้เพิ่มพลังไปเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะเรียนรู้ตัวเองมาตลอดเวลาปกติเนี่ยโค้ชเนี่ยนะคะก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นคนที่นะคะจบแค่เพียงม หก เองนะคะแต่เลือกที่จะไม่เรียนต่อเพราะรู้สึกว่าเรียนต่อมันไม่ได้ตอบโจทย์นะรู้สึกว่าเราอยากมั่งคั่งและร่ำรวยเพราะว่าด้วยครอบครัวเรานะคะตอนเด็กๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฐานะค่ะฐานะยากจนมากๆเลยนะคะโค้ชก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้วันหนึ่งนะฉันจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะจะเป็นคนที่ร่ำรวยนะให้กับวงตระกูลให้ได้นะคะโค้ชก็เลยศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการพัฒนาแกนสมองหรือคนรวยเขาเรียนอะไรกันคนรวยเขาทำอะไรกันคนรวยเขาคิดอะไรกันนะคะโค้ชก็หมดนะคะในการที่ไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองมาค่อนข้างหลายแสนเลยนะคะเกือบล้านเลยนะคะแต่วันนี้นะคะโค้ชได้มา pop up นะคะแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดพลังปาฏิหาริย์เกิดพลังวิเศษนะคะเกิดขึ้นจากการที่โค้ชได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ตื่นรู้เกี่ยวกับกฎของแรงดึงดูดค่ะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากเออมันง่ายมากๆนะคะถ้าคุณเข้าใจมันแค่นั้นเองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโค้ชนะคะเป็นคนเอ่ออ่านหนังสือนะคะ The Secret นะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะพ่อรวยสอนลูกอ่านมาเยอะแยะเลยค่ะแต่ไม่มีใครชี้ชัดให้โค้ชได้เข้าใจอย่างครูรุ้งนะคะครูรุ้งเป็นลูกศิษย์ของครูบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะซึ่งโค้ชเนี่ยได้เรียนรู้กับครูรุ้งนะคะแล้วโค้ชก็ได้ pop up นะคะแล้วก็จากการที่โค้ชได้เรียนรู้ครูรุ้งเพียงแค่หนึ่งเดือนนะคะโค้ชสามารถประสบความสำเร็จจากธุรกิจนะคะที่เพิ่งเปิดตัวแค่หนึ่งเดือนนะคะโดยที่นะคะ มีรายได้สร้างรายได้เจ็ดหลักนะได้อย่าง happy มากๆมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ full เขาเรียกว่าเติมเต็มในทุกๆด้านเลยทีเดียวนะคะอ่านะคะนี่คือเคล็ดลับที่โค้ชจะมาบอกพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ ใครที่ได้ดูโค้ชแล้วนะคะหนึ่งถึงสองและสามวันมาแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะเป็นบทเรียนที่สี่นะคะที่โค้ชจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนเกี่ยวกับ กฎค่ะหรือความลับค่ะหรือสูตรลับค่ะของแรงดึงดูดนั่นเองอ่านะเดี๋ยววันนี้นะคะขอนะคะขอแบ่งปันพวกเราทุกคนเลยแล้วกันนะคะว่าวันนี้นะคะความลับนะคะของกฎของแรงดึงดูดมันมีง่ายมากๆนะคะน้องป่านก็รู้นะคะซึ่งวันนี้เราศิษย์ครูเดียวกันนะคะก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะซึ่งพี่ตานะคะหรือโค้ชสิตาเนี่ยทำประสบความสำเร็จนะคะจับรายได้เจ็ดหลักตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะที่เราได้รู้ความลับที่เราที่โค้ชจะบอกพวกเราวันนี้นะคะความลับข้อแรกนะคะของกฎของแรงดึงดูดหรือกฎของจักรวาลเนี้ยนะคะคืออะไรรู้ไหมคือเขาชอบความสุขและความสนุกค่ะซึ่งมันต่างจากต่างจากความคิดเดิมๆที่โค้ชต้องรู้หรือคนที่เคยบอกโค้ชมาว่าต้องทำงานหนักๆค่ะต้องทำงานเหนื่อยๆค่ะต้องคำเครียดคำเคร่งค่ะซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยนะซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยน้องป่านกรี๊ดกรี๊ด <laughs> ซึ่งมันตรงข้ามไปหมดเลยค่ะเมื่อก่อนนะโค้ชจะเป็นคนที่หน้านิ้วคิ้วขมวดค่ะจริงจังกับชีวิตจริงจังมันซะทุกเรื่องค่ะจริงจังค่ะแต่ไม่ happy เลยค่ะพอโค้ชได้รู้กฎข้อนี้นะคะว่าเราต้องมีความสุขและสนุกไปกับมันนะคะโค้ชเปิดใจเลยค่ะเปิดใจเลยค่ะที่จะมีความสุขและสนุกไปพร้อมๆกันเลยนะคะและหลังจากนั้นนะชีวิตโค้ชเริ่มค่อยๆเปลี่ยนแปลงค่ะโค้ชเริ่มมีการฟังค่ะโค้ชเริ่ม transform ตัวเองมากขึ้นนะคะ อ่าหลังจากที่เรามีความสุขและสนุกภายในหัวใจเราแล้วนะคะต้องพยายามนะคะที่จะฝึกตัวเองให้มีอารมณ์ที่จะเบิกบานมองอะไรก็บวกให้มันขาดไว้นะคะรถติดอ่าปกติรถติดก็จะบ่นถูกไหมคะว่าเฮ้ย ติดจังเลยรีบก็รีบอ่าปกตินะ moment ของโค้ชจะประมาณนี้นะคะแต่หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าวิธีการเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือพลังของกฎของแรงดึงดูดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยให้มันเห็นผลเร็วที่สุดคือการที่เราต้องมีความสุขและสนุกค่ะนะหลังจากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนการมองค่ะ จากรถติดใช่ไหมคะ ปกตินะคะโค้ชต้องบ่นใช่ไหมคะโค้ชเปลี่ยนเป็นอะไรรู้ไหมคะจับมือถือค่ะ <laughs> พอรถติดอยู่นี่เช็คค่ะมีใคร inbox มาหาเราไหมมีลูกค้าออเดอร์หรือเปล่านะมองทัศนียภาพรอบข้างว่าเออไอรถติดมันก็ดีเหมือนกันนะทำให้เรามองวิวข้างๆได้สวยงามนะหรือมีเวลาให้เราได้ตอบไลน์มากขึ้นทุกวันนี้ก็อยากให้รถติดเลยค่ะเพราะอยากจะจับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เออนะอ่าอันดับแรกนะคะวิธีการเชื่อมต่อของตัวเรากับจักรวาลที่ง่ายที่สุดนะคะคืออารมณ์ความรู้สึกนะคะโดยเราเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกที่มีความสุข เป็นหลักเป็นที่ตั้งเลยนะคะทำยังไงก็ได้ค่ะให้ตัวคุณมีความสุขอนุญาตให้ตัวคุณนะคะ be happy now นะคะให้คุณมีความสุขซะเดี๋ยวนี้นะคะแล้วเรื่องดีๆมันจะตามมานะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสูตรของกฎแรงดึงดูดมีอยู่ว่าข้อหนึ่งเลยนะคะคือ affirmation ค่ะอ่านะ affirmation ค่ะคือการที่คุณ self talk หรือการที่คุณพูดกับตัวเองยังไงคะ ทีนี้นะคะกฎมันก็คือกฎค่ะกฎมันก็คือกฎนะคะพวกเราทุกคนในคลาสของครูรุ้งรู้ดีรู้ดีเลยนะคะรวมถึงเพื่อนๆบางคนของโค้ชเนี่ยอาจจะยังไม่รู้โค้ชก็เลยมาแบ่งปันว่านี้นะคะกฎข้อที่หนึ่งนะคะ มันเหมือนสูตรสำเร็จทางเคมีอ่ะเออวันนี้ถ้าคุณรู้สูตรนี้นะคะแล้วคุณทำตามชีวิตคุณก้าวกระโดดแน่นอนนะคะ คุณต้องมีอารมณ์ความสุขและสนุกแล้วและคุณต้องรู้กฎของแรงดึงดูดค่ะข้อหนึ่งนะคะคือการที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องของ affirmation ค่ะคือการ self talk หรือคุณต้องพูดกับตัวเองนะคะด้วยภาษาบวกค่ะด้วยการให้พลังค่ะตัวคุณนะคะและสวมการเป็นค่ะว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนอ่านะคะตอนนี้คนเยอะมากเลย <laughs> นะคะคนก็มีความสุขนะคะที่จะแบ่งปันตรงนี้อ่ะร้อนไหมไม่ร้อนนะใจเรามีสุขนะอ่ะ เรานะคะต้องใส่ภาษาให้ตัวเรากินความสุขลอยมาเลยใช่ไหมโอ้โหพี่ศาสดาน่ารักมาก นะคะอ่านะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือการที่คุณต้องใส่ภาษากับตัวคุณค่ะซึ่งโค้ชใช้หลักการนี้มาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเราใช้กฎของแรงดึงดูดเพราะโค้ชจะบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันเป็นคนเก่งฉันหาเงินง่ายใครๆก็รักฉันยิ่งฉันออกสื่อมากที่เท่าไหร่นะฉันยิ่งสร้างรายได้มากเท่านั้นนะคะเออนี่เป็นคนแบบนี้นะเราใส่โปรแกรมตัวเองตลอดว่าเราเป็นคนเก่งนะเราเป็นคนมั่นใจเราเป็นคนสวยเออเราใส่โปรแกรมแบบนี้ตลอดตลอดนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่เราใส่โปรแกรมแบบนี้มันเป็นเรื่องที่โคตรดีนะคะแต่มีบางครั้งค่ะแอบค่ะแอบบ่นตัวเองเล็กน้อยถึงปานกลางว่าทำไมถึงความจำสั้นเออเนี่ยเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราพูดกับตัวเราก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้นะคะแต่บางคนมีภาษาที่ไม่ work เลยกับการพูดกับตัวเองค่ะงี่เง่ามีแฟนกี่คนแฟนก็ทิ้ง เนี่ยเห็นไหม ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง เบื่อตัวเองว่ะเกลียดตัวเองว่ะไม่ชอบเลยทำไมเป็นคนแบบนี้วะ เห็นไหมคะสิ่งที่คุณบอกออกไปคำพูดที่คุณพูดออกไปมันพูดจากจิตใต้สำนึกค่ะคุณพูดแบบนั้นกับตัวคุณได้ยังไงล่ะคะวันนี้คนอื่นทำร้ายเราไม่เท่าไหร่นะคะตอนนี้เราเอามีดทิ่มตัวเองเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณตื่นรู้แล้วค่ะคุณได้รู้แล้วว่าการที่คุณพูดภาษาไม่ work กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะหรือการใช้ร่างกายที่มัน ส่งผลมาเขาเรียกว่าสื่ออารมณ์มาถึงความรู้สึกที่มันไม่โอเคอ่ะมันส่งผลในเชิงลบกับชีวิตคุณนะคะเช่นบางคน <coughs> ถอนหายใจตลอดเวลา บางคนคิ้วขมวดตลอดเวลาอันนี้โค้ชเป็นโรคแพ้แสงนะคะ <laughs> เวลาเห็นแสงเยอะคิ้วจะขมวดนะคะไม่ไม่ได้เป็นเป็นโรคคิ้วขมวดอย่างเงี้ยเออนะคะหรือเอ่อบางคนถอนหายใจแล้วใช่ไหมแล้วก็เออพร่ำบ่นเป็นคนพร่ำบ่นตลอดเวลาเออเนี่ยคนพร่ำบ่นตลอดเวลาก็ก็รับรู้เลยนะคะว่าวันนี้นะหยุดซะเดี๋ยวนี้เพราะการที่คุณทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะชีวิตคุณจะเป็นเหมือน อดีตที่คุณทำมาค่ะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตนะคะข้อหนึ่งเลยที่คุณต้องรู้นะคะนอกจากความสุขและ feeling หรือ feel good ที่คุณต้องมีในแต่ละวันแล้วคุณต้องใส่ภาษากับตัวคุณในเชิงบวก ทุกเรื่องค่ะอ่าถ้าคุณยิ่งฝึกนะคะมันยิ่งเก่งขึ้นนะคะทำไมโค้ชถึงตั้งโปรแกรมยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะมาสำเร็จแห่งความมั่งคั่งด้วยกันเพราะเมื่อคุณฝึกตัวเองยี่สิบเอ็ดวันมันจะเกิดเป็นนิสัยค่ะเมื่อคุณคุณจะคิดบวกโดย automatic อ่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบ automatic นะคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะในข้อหนึ่งคือการที่คุณต้องพูดกับตัวเองค่ะใส่ภาษาบวกๆค่ะคุณอยากจะเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะมีชีวิตที่เป็นแบบไหนคุณอยากจะมีคู่คู่ครองที่เป็นแบบไหนคุณอยากจะมีคนรักแบบไหนคุณอยากจะมีลูกๆแบบไหนคุณต้องใส่โปรแกรมค่ะแม้แต่ลูกคุณนะคุณก็ต้องใส่โปรแกรมกับเขาค่ะว่าอภิชาตบุตรนะลูกเด็กดีนะลูกโอ้โหช่วยเหลือพ่อแม่ได้ดีเยี่ยมเลย แม้ตอนนั้นมันยังไม่เป็น คุณก็ต้องตั้งโปรแกรมบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเหมือนที่คุณพูดกับตัวคุณบ่อยๆนะคะว่าคุณยอดเยี่ยมคุณยิ่งใหญ่คุณมั่นใจคุณสวยมากคุณพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเป็นจริงและมันเป็นจริงแน่นอนนะคะกฎก็คือกฎค่ะอ่าข้อหนึ่งนะคะคือ affirmation นะคะอ่าเพื่อนเราหลายๆคนบอกว่าติดตามอยู่นะคะแต่ตอนนี้ขับรถอยู่ <laughs> นะคะข้อสองนะคะข้อสองนะกฎนะกฎ ของจักรวาลนะคะที่จะให้คุณทำงานได้เร็วขึ้นข้อสองคืออะไรคะ visualization ค่ะอืมคือการมโนคือการเห็นภาพค่ะวันนี้นะคะการที่คุณจะสื่อสารกับจักรวาลและได้ผลลัพธ์ที่สำเร็จแบบรวดเร็วที่สุดเลยคือคุณต้องมโนค่ะวันนี้คุณเคยมโนหรือนึกภาพตัวเองไหมว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรตื่นมาใส่เสื้อแบบนี้สร้อยแบบนี้กระเป๋าแบบนี้รองเท้าแบบนี้นะคะแล้วตอนเช้าคุณก็ทำมัน ข้อสองนะคะคือการที่คุณเชื่อมต่อกับจักรวาลแล้วคุณจะรู้สึกว่าหนึ่งเลยชีวิตคุณมีความสุขขึ้นสองคุณจะได้สิ่งที่ปรารถนาเร็วมากๆเลยนะคะสิ่งที่สามนะคะคือสิ่งที่คุณต้องทำเลยคือการที่คุณจะต้อง Visualization ค่ะ หรือมโนหรือเห็นภาพตัวคุณให้ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะ หรือในสิ่งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคุณอ่ะคุณอยากจะให้ธุรกิจคุณมันรุ่งเรืองแบบไหน คุณต้องเห็นภาพให้ได้นะคะ คุณลงหนังสือไหม คุณสัมภาษณ์ทีวีหรือเปล่า หรือแฟนคุณคุณอยากได้แฟนแบบไหนนะคะ คุณต้องมโนหรือเห็นให้ได้ว่าแฟนคุณน่ารักแบบนี้ ดูแลคุณเอาใจใส่อย่างนี้ไปเที่ยวอะไรกันอย่างนี้นะ คุณต้องเห็นภาพค่ะไปเที่ยวเมืองนอกประเทศอะไร ยิ่งเห็นชัดนะคะนั่นแหละค่ะ คือแรงดึงดูดจะดึงดูดมาหาคุณเร็วมากๆ ที่สำคัญเวลาคุณรู้สึกนะคุณรู้สึกคุณมโนเนี่ย คุณต้องรู้สึกดี อิ่มเอมไปด้วย บอกบอกเลยว่ามาเร็วมากสปืดสปาร์ตปูดปาร์ตเลยนะประหนึ่งเปิด Wi-Fi นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณนึกเนี่ยไม่ใช่แค่เห็นภาพอย่างเดียว คุณต้องรู้สึกไปกับมันนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่คุณจะส่งไปคือ feel good ค่ะ อิ่มเอมค่ะ แบบนี้เร็วมากนะคะ เพราะว่าโค้ชใช้หลักการนี้นะคะ เพียงแค่หนึ่งหนึ่งเดือนเนี่ยโค้ชสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะ จากการใช้สองข้อ แล้วมันยังไม่จบค่ะ โค้ชไม่ได้ใช้แค่สองข้อนะคะ ซึ่งข้อที่สามสำคัญมากๆเลยสำหรับบางคนนะคะ ก็จะติดข้อนี้หรือไม่กล้านะคะ ไม่กล้าอ่าสำหรับกฎข้อนี้นะคะสำคัญสุดๆเลยนะคือ act as if นะคะ ก็คือการที่เราต้องสวมการเป็นเลยนะ อันนี้โค้ชพูดภาษาแบบให้เข้าใจกันง่ายๆเลย คือการสวมการเป็นค่ะ ข้อสามต่อนะคะ act as if นะคะ หรือการสวมการเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นไปเลยนะคะ เช่นนะคะ วันนี้นะคะโค้ชคิดว่าตัวเราตัวโค้ชเองแล้วกันนะคะเอ่อประสบความสำเร็จเป็นอายุน้อยร้อยล้านนะคะ โค้ชก็สวมการเป็นค่ะ ต้องเดินแบบไหนล่ะคนที่อายุน้อยร้อยล้านนะคะ เตรียมชุดหรือยังคะสำหรับการสัมภาษณ์ออกรายการ เออ เตรียมชุดหรือยังหรือนะคะ เราจะมีทีมงานแบบไหนนะคะ ที่เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันเป็นอายุน้อยร้อยล้านไปด้วยกัน เราอยากมีทีมงานแบบไหน เราอยากมีลูกค้าแบบไหนล่ะที่จะมาส่งเสริมธุรกิจเรานะคะ นั่นคือสิ่งนะคะที่โค้ชทำนะคะ เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ ที่โค้ชเริ่มใช้กฎสามข้อของจักรวาลของการเชื่อมต่อกับจักรวาล แต่โค้ชก็ไม่ลืมนะคะ ที่จะทำตัวเองให้มีความสุขและทำสามข้อของกฎของจักรวาลนะคะ โค้ชก็เลยสำเร็จแบบเร็วมากนะคะหนึ่งเดือนสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะ โดยที่ไม่ได้ลงทุนเลยนะคะ โค้ชมีไอเดียและหัวใจอย่างเดียวไม่ได้ลงทุนเลยสักกระบาทเดียวนะคะ ไม่ได้ลงทุนเลยสักกระบาทเดียวย้ำนะคะ ว่ากฎข้อนี้โค้ชใช้จริงถึงกล้ามาแบ่งปันนะคะ อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะโค้ชเองก็เกิดจากคนที่ไม่ได้มีฐานะนะร่ำรวยนะคะ เกิดจากบ้านนะที่มีฐานะค่อนข้างยากจนเลยนะคะโค้ชจบแค่ชั้นม หก มันไม่มีข้อแม้ค่ะ มันไม่มีข้อแม้ของความสำเร็จค่ะว่าคนที่จบม หก หรือมีฐานะยากจนในอดีตนะคะ ปัจจุบันจะประสบความสำเร็จไม่ได้นะคะ โค้ชเป็นหลักฐานตัวเป็นๆนะคะ ที่ทำให้ใครก็ตามไม่ว่าคุณจะอายุน้อยอายุเยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในฐานะจนรวยนะคะ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณรู้กฎข้อนี้ เพราะกฎมันคือกฎค่ะกฎมันคือกฎฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณบวกลบคูณหารกี่ครั้งนะคะคุณทำตามสิ่งที่โค้ชแบ่งปันคุณวันนี้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วอย่าลืมย้อนดูคลิปด้วยสำหรับสามวันนะคะสามวันก่อนที่โค้ชได้แบ่งปันคุณรวมถึงโปรแกรมวันแรกสำคัญมากๆนะคะการเคลียร์จิตนะก่อนที่จะมาถึงวันที่สี่นี้ฟังแล้วฟังซ้ำฟังบ่อยๆได้นะคะเพราะว่ายี่สิบเอ็ดวันที่เราจะอยู่ด้วยกันนี้นะคะโค้ชการันตีชีวิตพวกคุณเลยค่ะว่าคุณจะมีชีวิตแบบ นะคะคนอื่นยังยืนอยู่ที่พื้นค่ะแต่คุณไปอวกาศแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณได้รู้นะคะกฎพิเศษนะคะกฎพิเศษของจักรวาลค่ะคุณได้รู้เทคนิคพิเศษที่คนธรรมดาเขาไม่รู้ค่ะแต่คุณคือคนพิเศษนะคะเออนะคุณคือคนพิเศษค่ะที่โค้ชนะคะมาแบ่งปันให้พวกคุณทุกคนเลย น้องหญิงยุ้ยนะคะน้องหญิงยุ้ยเย่บอกว่าสุดยอดเลยค่ะโค้ชสิตาแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่แบ่งปันเนาะเราร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะลมใต้ปีกนะวันนี้นะคะสิ่งที่โค้ชมาแบ่งปันพวกคุณทุกคนนะคะคุณไปฝึกฝนนะทำซ้ำนะเรียนรู้ทำซ้ำนะคะเรียนรู้ทำซ้ำฝึกฝนนะคะด้วยใจที่อิ่มเอมและมีความสุขนะคะโค้ชมั่นใจค่ะว่าคนที่ติดตามโค้ชทุกคนนะคะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างแน่นอนนะคะและใครนะคะที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็ช่วยมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่ายี่สิบเอ็ดวันนี้นะโค้ชไม่ได้เก็บเงินคุณสักบาทเดียวนะคะโค้ชอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อครอบครัวคุณเพื่อคนที่รักคุณนะคะเพื่อประเทศไทยด้วยนะคะเออนะดีไหมดีไหมนะคะมามา สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือคุณ ปล่อยอดีตให้หมดค่ะอย่าไปอย่าไปมัวก้ำกลืนฝืนทนนะบางคน อมทุกข์นะหรือไปนึกถึงอดีตอันหอมหวานซึ่งปัจจุบันคุณอาจจะจมทุกข์อยู่นะพอพูดเรื่องอดีตบ่อยๆบ่อยๆคุณก็ไม่มีเวลาไหนที่จะไปสร้างอนาคตค่ะฉะนั้นคุณยุติเรื่องราวทั้งหมดนะคะ ที่ไม่ดีนะในอดีตจบไปค่ะและเริ่มต้นใหม่นะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดที่ไม่ว่าใครได้ใช้นะคะสำเร็จ ไม่พอค่ะเสร็จและมีความสุขด้วยนะคะเพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะเออรักพวกคุณทุกคน อย่าลืมทำนะคะข้อหนึ่งอะไรคะข้อหนึ่งอะไรคะ self talk นะคะหรือ affirmation พูดกับตัวเองดีๆพูดกับตัวเองนะคะด้วยภาษาที่ทรงพลังพูดกับตัวเองด้วยภาษาเชิงบวกไม่ว่าพระเจ้าจะทดสอบให้คุณรู้สึกหงุดหงิดเพียงไหนนะคะจงมีสติค่ะดึงสตินะคะและทำให้คุณมีความสุขซะเดี๋ยวนี้เพราะพระเจ้ากำลังพิสูจน์คุณค่ะว่าคุณเหมาะสมนะคะที่จะมั่งคั่งและมีความสุขหรือเปล่านั่นเองนะคะสองนะคะคือการที่คุณจะต้อง visualization ค่ะมองเห็นตัวคุณนะในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นมองเห็นด้วยหัวใจอันมีความสุขมองเห็นด้วยหัวใจแห่งความอิ่มเอมค่ะแล้วคุณจะได้รับมันแบบเร็วมากๆเลยนะคะผลลัพธ์ที่คุณอยากได้นะอ่าในทุกๆเรื่องของชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะ ทุกสิ่งนะคะที่คุณปรารถนาคุณได้หมดนะ ถ้าคุณทำตามสิ่งที่โค้ชบอกนะ สิ่งที่สามนะคะ คือการที่ act as if ค่ะ คือการสวมการเป็นค่ะ วันนี้นะคะคุณอยากเป็นคนแบบไหน คุณจงเป็นมันซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เริ่มค่ะปฏิวัตินะ ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวการเดินบุคลิกภาพนะคะ ภาษาคำพูดความมั่นใจนะ เปลี่ยนไปวันละหนึ่งองศานะคะหนึ่งปีนี้คุณก็จะเปลี่ยนได้ถึงสามร้อยหกสิบห้าองศากันเลยทีเดียวนะ เปลี่ยนเปลี่ยนช้าก็เห็นผลช้า เปลี่ยนเร็วก็เห็นผลเร็ว โค้ชเป็นคนหนึ่งที่ เชื่อนะคะในสิ่งที่ครูรุ้งสอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และโค้ชเนี่ยทำเกินร้อยด้วยนะคะ ครูรุ้งบอกให้หันซ้ายไม่ต้องคิดเลยค่ะว่าซ้ายเนี่ย มันจะเจออะไรนะซ้ายอย่างเดียวครูรุ้งบอกให้ตรงๆค่ะ ไปหมดนะคะ เห็นไหมน้องป่านกิตภาสนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานตัวเป็นๆนะคะ นี่ก็ลูกศิษย์เอกของครูรุ้งนะคะ น้องป่านเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พี่ติดตามนะคะ ครูน้องป่านเออนะต้องไปต้องไปติดตามเขาด้วยคุณกฤตภาสแต้เจริญชัยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณพีทได้ค่ะ วันนี้เที่ยวอยู่พี่เข้าใจ <laughs> โค้ชเข้าใจทุกคนนะคะ ว่าคุณกำลังมีความสุข มีความสุขมันให้เต็มที่แหละค่ะ มีความสุขมันให้เต็มที่ เออ และเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆนะคะ วันนี้เอาให้อิ่มเอมค่ะ เอาให้อิ่มค่ะ อิ่มความสุขกินเข้าไปเยอะๆ แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องว้านะคะ ว่าโอ๊ยพรุ่งนี้ทำงานแล้ว พรุ่งนี้จงเบิกบานค่ะ กับสิ่งนะคะที่มันจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณทุกวัน จักรวาลนะคะเขาจะส่งของขวัญมาให้คุณทุกวัน ถ้าคุณใช้กฎของเขา คุณอยู่ในแนวเดียวกับจักรวาลเหมือนที่โค้ชอยู่ แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ในชีวิตไม่ว่าคุณจะไปไหน มีแต่ผู้คนสนใจ มีแต่ผู้คนรักใคร มีแต่ผู้คนนะคะ ร่วมเฉลิมฉลองไปกับความสำเร็จของเรานะคะ อยากเป็นแบบนี้ใช้ชีวิตแบบที่โค้ชบอกคุณนะคะ โค้ชออกมาเป็นหลักฐานนะ ให้คุณเห็นและหลาย ๆ คนนะ ก็ออกมาเป็นหลักฐานให้คุณเห็นนะคะ ว่ามันสำเร็จจริง ๆ เออ นะนะเนี่ยเดี๋ยวโค้ชจะพาไปชมห้างดีกว่า <laughs> นะคะอ่า เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะธุรกิจของโค้ชมันสำเร็จจริงๆไงเออ เดือนเดียวรายได้เสร็จหลักไม่ต้องลงทุนสำเร็จปะนะต้องขอบคุณครูรุ้งนะ ขอบคุณลมใต้ปีกทุกคนนะ ในครอบครัวของ แอล โอ เอ ด้วยนะคะ เออ ป่ะป่ะไปดูห้างนี้กันสวยมากนะคะ แจ๊ส สอนจบพาเดินเล่น <laughs> นะ รักทุกคนนะจ๊ะ น้องปานกราบงามๆ <laughs> อ่ะนะ สอนแบบว่าไม่ต้องแคร์ใครนะคะจักรวาลรักเรานะ เราต้องเขาบอกแล้วนะว่าเรายิ่งเราให้คุณค่ามาก ยิ่งเราให้คุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แบ่งปันมาซะตรงนี้ yeah yeah be happy now เป็นยังไง เป็นอย่างโค้ชยังไง <laughs> นี่ นะ เดี๋ยวจะหาขนมอร่อยๆกิน จักรวาลส่งภารกิจมาให้เราทุกวันใช่แล้วนะคะ ภารกิจของความสุขค่ะ ภารกิจของของขวัญในทุกๆวันเลย ภารกิจในสิ่งมั่งคั่งนะคะ ที่จะเพิ่มพูนให้เราทุกๆวัน ภารกิจนะ ภารกิจชีวิตนะคะ ในการเป็นมนุษย์คนหนึ่งค่ะ ที่จะส่งมอบนะคะ สิ่งดีๆให้กับผู้คนอย่างมหาศาลเลยนะคะ วันนี้นะ ขอเป็นจุดยืนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนไทยนะที่จะส่ง ส่งมอบสิ่งดีๆนี้ให้กับคนไทยด้วยกันนะ ให้คนอื่นเขารู้ว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะจ๊ะเออ อ่านี้ดูบรรยากาศ มีปลาคาร์ฟด้วยเห็นปะ นะคะ มีความสุขไปด้วยกัน รับพลังจักรวาลค่ะ เพราะจักรวาลเขารักคุณค่ะ แล้วเขารอแค่คุณนะคะ พูดภาษาจักรวาลค่ะ <laughs> ใช้ความรู้สึกเชื่อมต่อกับจักรวาลนะคะ อิ่มเอมใจมีความสุขสำนึกรู้คุณ สวมการเป็นนะคะ พูดสิ่งดีๆ มันง่ายมากทำซะนะ อย่าเขาเรียกว่าคิดให้น้อยสนุกให้เยอะ ขอยืมกฎของครูรุ้งหน่อย คิดให้น้อยสนุกให้เยอะ คิดคิดให้น้อยสนุกให้มาก ยิ่งสนุกมากนะคะ ชีวิตคุณจะได้อะไรที่คุณเกินฝันค่ะ เออ มหัศจรรย์ wonderful <laughs> อ่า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  หาขนมกินก่อนดีกว่านะคะ รักทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับใครนะที่ว่าเอ้ยจะช่วยสนับสนุนโค้ชนะคะ ก็อุดหนุนได้นะคะ Stone Perfume น้ำหอมพลังงานหินนะ <laughs> แอบโฆษณา ทำนะทำนะ รับรองสำเร็จมีความสุขแน่นอนนะคะทำได้ทุกเรื่องในชีวิตนะ ไม่จำเป็นต้องเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ แต่เรื่องเงินก็ต้องทำนะ ความมั่งคั่งก็ต้องมีความสุขก็ต้องมีนะคะ ที่สำคัญก็ต้องมีแฟนดีๆด้วย โอเคปะเออ